สวัสดีเจ้า สวัสดียามสายนะเจ้า วันนี้อัญจะพามาชมบรรยากาศการเกี่ยวข้าวในนานะเจ้า อันนี้คือต้งแม่สูนนะเจ้า ปี๋ตี้แล้วอัญก็มานะเจ้า ปี๋ตี้แล้วอัญบ่ได้มาเกี่ยวนะเจ้า มาจ้วยเปิ้นขนข้าวแล้วก็ตี๋ข้าวไปเลยเนาะ ต๋อนเกี่ยวอัญบ่ได้มานะเจ้า ปี๋นี้ได้มาเกี่ยวนะเจ้า แต่ว่านี่เฮาขนข้าวนะเจ้า มัดข้าวขนข้าวแล้วก็อะหยังก็ตี๋ข้าวไปเลยนะเจ้า ส่วนตรงนี้บ่ได้คลิปย้อนหลังนะเจ้า คลิปปัจจุบันเลยนะเจ้า เพราะว่าตรงนี้เป๋นนาข้าวเจ้านะเจ้า แล้วก็ยังบ่ได้เกี่ยวเตื้อเนาะ ก็มาเกี่ยวกั๋นวันนี้นะเจ้า เกี่ยวข้าวต้าวแล้วก็ใจ๊เวลาจักหน้อยนึ่งนะเจ้า ก้มๆ เงยๆ นะ เจ็บแอวขนาดเลยนะเจ้า มันจะเกี่ยวยากกว่าข้าวตั้งเนาะ ถ้าข้าวตั้งนะจะเกี่ยวเป๋นหน้าเดียวนะเจ้า ข้าวต้าวก็คือข้าวพัดตะเวิ้นนะ <laughs> โอ้ หนักกว่าข้าวต้าวอีกเนาะ คือข้าวอะมันลู่ลมนะคะ ลมพัดมันลู่ลมแล้วมันก็ล้มนะคะ ล้มมันบ่ได้ล้มไปในทิศทางเดียวกั๋นนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าล้มไปทางไหนก็มีนะเจ้า พัดตะเวิ้นนะเจ้า คือหมุนไปรอบทิศทางนะเจ้า เวลาเฮาเกี่ยวก็บ่ฮู้จะเกี่ยวไปตางใดนะเจ้า เฮาก็จะพัดตะเวิ้นอยู่หั้นนะเจ้า เกี่ยวซ้ายพ่องขวาพ่องนะเจ้า ตูบก็มี บ่ตูบก็มี เดี๋ยวเปิ้นฮ้องข้าวต้าวนะเจ้า ภาษาเมืองนะเจ้า ก็คือข้าวลู่ลมนะเจ้า ภาษาเมืองวันละคำนะเจ้า ข้าวต้าวกับพัดตะเวิ้นนะเจ้า <laughs> ภาษาเมืองเนาะ ไอ้เมืองแก่นแก๊กแก่นแก๊กนี่อันก็เป๋นอยู่นะ แต่ต้องแบบรื้อฟื้นความทรงจำนิดนึงนะเจ้า ช่วงนี้ก็บ่ค่อยปะแลดเต้าใดแล้วเจ้า เริ่มจะซึมซับภาษาเหนือแล้วเนาะ มาใหม่ๆ เนี่ยมันอู้ไทยปะแลดเมือง อู้เมืองปะแลดไทยนะเจ้า ปนๆ กั๋นไปนะเจ้า หลายพี่ๆ หลายคนก็จะได้ฟังฮู้เรื่องตวยเนาะ ถ้าเฮาอู้เมืองแก่นแก๊กแก่นแก๊กเกินไปนะเจ้า คนไทยก๋างเปิ้นก็จะฟังบ่ค่อยฮู้เรื่องนะเจ้า อันนี้ก็ถือว่าอู้จ๊าอยู่นะเจ้า ถ้าอู้ภาษาไตลื้อบ้านอันนี่ก็รับรองฟังไม่ทันละเจ้า ไฟแลบนะเจ้า อู้เหนือติดแรบนะเจ้า <laughs> วันนี้ก็จะปามาเกี่ยวนะ ม่วนนะเจ้า อันชอบอยู่ก๋างต้งก๋างนานะเจ้า ลมพัดวอยๆ นะ อุ้ย ลมหนาวมันเยือกนะเจ้า อันนี้ก็คือสายแล้วนะเจ้า ประมาณ 10 โมงนะ แดดก็ประมาณนะเจ้า แดดบ่แฮงเต้าใดนะ เห็นใบข้าวก่อนนะเจ้า ลมพัดวอยๆ นะเจ้า พัดมาทีนี่ก็วืบนะ ลมมันเย็นนะเจ้า ลมหนาวเนี่ยมันจะเย็นกว่าลมทั่วไปนะเจ้า ลมฝนก็เย็นแหมแบบนึ่งเนาะ ลมหนาวก็เย็นแหมแบบนึ่งก็ม่วนนะเจ้า มาอยู่บ้านนี่บางวันนี่ก็ เปิ้นฮ้องหยัง อากาศสามฤดูนะเจ้า เช้า ฝน แดด หนาว <laughs> ช่วงนี้ก็จะมีฮ้อนกับหนาวนะเจ้า บนดอยก็จะดีตรงนี้นะเจ้า แต่ถ้าช่วงหน้าฝนนี่มันจะมาพร้อมกั๋นเลยเจ้า บ่ฮู้อันไหนฝน อันไหนหนาว อันไหนฮ้อนนะ สามฤดูในวันเดียวกั๋นนะเจ้า แต่ถ้าช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะมีฮ้อนมากกับฮ้อนน้อยนะเจ้า เพราะหน้าหนาวมันบ่มีเมฆเนาะ ฟ้ามันก็จะใสจังปังนะเจ้า เวลาแดดออกแล้วมันจะเจ็บขนาดนะเจ้า ยกเว้นยามเจ๊านะเจ้า หมอกหนาเนาะ มันจะมีความเย็นนะเจ้า หน้าหนาวนี่ก็เกี่ยวข้าวนะ เกี่ยวข้าวหน้าหนาวนะม่วนนะเจ้า ตี้บ้านจะเป๋นข้าวนาปี๋นะเจ้า ปี๋นึ่งเกี่ยวครั้งเดียวนะเจ้า ก็คือช่วงกลางฤดูนี่ก็จะปลูกข้าวโพดหวาน ปลูกตะไคร้กั๋นไปนะเจ้า ในช่วงไอ้สิงหา กันยา ตุลาเนี่ยก็จะเป๋นหน้าสวนเนาะ หน้าสวนมะม่วงกับลำไยนะเจ้า ตี้นี่ก็จะเป๋นเกษตรกรซะส่วนใหญ่นะเจ้า บ้านอันเนาะ เอาข้าวออกก็ข้าวโพดหวานลงนะเจ้า ตะไคร้นะช่วงนี้เนาะ ตะไคร้แล้วก็สวนลำไยกับมะม่วงก็ปล่อยมันเป็นต้นเนี่ยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องทำอะไรกับเขาแล้วนะคะ ก็อาจจะใส่ปุ๋ยพ่นฮอร์โมนบ้างนะคะ ปี๋นึ่งออกผลผลิตครั้งเดียวนะ ผลผลิตต่างๆ นะเจ้า แต่ข้าวโพดหวานนี่ก็เก็บเกี่ยวสองฤดูกาลนะเจ้า ส่วนข้าวตี้บ้านนี่ก็จะเป๋นข้าวนาปี๋นะเจ้า ก็มีทั้งข้าวเจ้า ข้าวเหนียวนะเจ้า ส่วนตรงนี้เป๋นนาข้าวเจ้านะเจ้า คนเมืองส่วนใหญ่จะนิยมกิ๋นข้าวเหนียวมากกว่าข้าวเจ้านะเจ้า ข้าวเจ้าก็กิ๋นบ้างประปรายนะเจ้า ช่วงนี้อันก็กิ๋นข้าวเจ้านะเจ้า เป๋นโรคกระเพาะนะเจ้า <laughs> ถ้ากิ๋นข้าวเหนียวเกินไปมันจะแน่นท้องนะเจ้า กระเพาะไม่ย่อยเนาะ ข้าวเหนียวน้ำตาลก็เยอะนะเจ้า กิ๋นนักแล้วมันตุ้ยนะเจ้า กิ๋นข้าวเหนียวนี่ต้องออกไปเยียะก๋านนะเจ้า กิ๋นแล้วกิ๋นๆ นอนๆ ทำงานแบบสบายๆ อยู่หน้าคอมนี่อ้วนแน่ๆ นะเจ้า แต่ถ้าเฮากิ๋นแล้วออกไปเยียะก๋านเยียะงานเนี่ย มันก็จะเผาผลาญไปนะเจ้า มันก็จะมีแฮงนะ คนเมืองต้องกิ๋นข้าวนึ่งนะเจ้า ไปเยียะก๋านมันถึงจะมีแฮงนะเจ้า กิ๋นข้าวเจ้านี่มันแฮงมันหลวมนะเจ้า <laughs> มันบ่ค่อยมีแฮงเยียะก๋านนะเจ้า ถ้าอย่างอันกิ๋นข้าวนึ่งนักเนี่ยก็หลับสถานเดียวนะเจ้า หนักต๊องนะเจ้า ม่วนงันนะเจ้า มาเยียะก๋านนะช่วงนี้นะ มาเกี่ยวข้าวตวยเปิ้นนี่ก็ม่วนนะเจ้า อันมาแอ่วตวยนะเจ้า มาถ่ายคลิปฝากพี่ๆ เพื่อนๆ นะเจ้า แล้วก็ลวดห่อข้าวมาตวย เอาเคียวมาตวยนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่ามาเยียะก๋านตวย มาแอ่วตวยนะเจ้า มาถ่ายคลิปตวย เออ ได้หลายงานนะ มารอบเดียวนะเจ้า <laughs> มาเอาม่วนตวยนะเจ้า ได้หลายบรรยากาศนะเจ้า เฮาเป๋นครีเอเตอร์ก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ นะเจ้า มีอะหยังก็ถ่ายไป อะหยังตี้จ้วยได้ก็จ้วยนะ จะมานั่งถ่ายซื่อๆ มันก็จะได้เนาะ มันบ่ม่วนนะ มานั่งผ่อเปิ้นเยียะก๋านนี่นะ มันบ่เข้าท่านะเจ้า แจมเปิ้นแหน้อยนะเจ้า ถ้ามันฮ้อนเกินไปก็ล่นเข้าฮ่ม <laughs> ขนข้าวก็ม่วนนะเจ้า วันก่อนนั้นก็ขนข้าวได้ครึ่งวันนะเจ้า ก็คือขนข้าวมันจะเร็วเนาะ แล้วนาน้องมันบ่ได้เยอะเต้าใดนะเจ้า ส่วนนึ่งเปิ้นเอาทำเป๋นสวนนะเจ้า สวนข้าวโพดนะ อันเนี้ยข้าวเต้านะเจ้า พัดตะเวินนะเจ้า หันปะ ไปคนละทิศละทางนะ นะ ก็จะเอาเคียวเกาะๆ ขึ้นมาแล้วเกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวนะ อันนี้เปิ้นเป๋นวิถีไทยบ้านแบบโบราณเลยนะเจ้า คือเกี่ยวนะ เกี่ยวมือนะเจ้า แล้วก็ตากทิ้งไว้สัก 2 วันเนาะ แล้วก็ตี๋นะเจ้า ใจ๊คนตี๋นะ ใจ๊แฮงคนตี๋นะเจ้า เพราะนาเฮาบ่นักนะเจ้า รถเกี่ยวข้าว ไอ้รถเกี่ยวข้าวเปิ้นเข้าบ่เถิงนะเจ้า รถโม่มันก็เสียเวลานะ เฮาก็ต๋ามปี้ต๋ามน้องนะเจ้า มาจ้วยกั๋นเนาะ อันนี้ก็อันก็มาเอาม่วนตวย มาเกี่ยวข้าวตวยม่วนนะเจ้า ถ้าเฮามันบ่ใจ้งานแต๊ๆ เนี่ยก็ม่วนอยู่นะ แต่ถ้าทำแต๊ๆ เนี่ยก็ถ้าจะอิดสักหน้อยนึ่งอะนะ <laughs> แต่ลมเย็นวอยๆ เกี่ยวข้าวเต้าไปตวยนี่ม่วนนะเจ้า วิถีไทยบ้านนะเจ้า แบบโบราณเฮาเนาะ เกี่ยวข้าว ตี๋ข้าวนะเจ้า แล้วก็จะตัดตอเฟืองเนาะ ตัดตอเฟืองก็ลงไฮ่ลงสวนแล้วทีนี้นะคะ ฤดูกาลอีกถัดไปก็จะเป็นฤดูกาลข้าวโพดหวานนะเจ้า พอหลังสงกรานต์ไปแล้วก็จะเป็นงานสวนอีกรอบหนึ่ง แล้วทีนี้ก็หน้านานะคะ หน้านานี่จะอยู่ช่วงมิถุนา กรกฎา สิงหาเนี่ย อันนี้จะเป็นช่วงหน้านา หน้าไถนา หน้าเกี่ยว หน้าปลูกข้าวก็อยู่ช่วงนี้นะเจ้า แต่ถ้าช่วงแบบเข้าเขตพฤศจิกา ธันวานี่ก็จะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ นาข้าวมันจะใช้เวลาประมาณ 4 เดือนเนาะ ส่วนไอ้ลำไยมะม่วงใช้เวลาก็ 1 ปีนะเจ้า 1 ปี แต่ก็คือว่าช่วงต่อช่วงนะเจ้า ข้าวโพดก็จะใช้เวลา 4 เดือนนะคะ ก็เกษตรกรก็ประมาณนี้ค่ะ เอาข้าวออก เอาสวนใส่ เอาสวนออก ก็ไปสวนผลไม้ต่อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ วันนี้อันก็เลยมาพามาเกี่ยวข้าวเต้า <laughs> เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ปากั๋นไปกิ๋นข้าวน้ำข้าวตอน กิ๋นข้าวน้ำข้าวตอนแบบกิ๋นเถียงนานี่ม่วนนะเจ้า ตรงแม่สูนนี่ม่วนนะเจ้า บ้านอันมันจะมีลำน้ำเนาะ ลำน้ำใหญ่นะเจ้า ลำน้ำแม่สูนนะเจ้า ไหลผ่านหมู่บ้านแม่สูนนะเจ้า ของอันนี้อยู่เขตแม่สูนเนาะ ไหลผ่าน มันมาจากป่าเมี่ยงนะเจ้า ก็คือมาจากเชียงรายนะเจ้า ก็มาทางแม่ขะจานเนาะ แล้วก็มาบรรจบที่แถวแม่สูนที่พวกอันอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็จะไหลผ่านหมู่บ้านแม่สูน ห้วยทราย แล้วก็ลงเขื่อนแม่งัดนะคะ ปราการชลนะคะ แม่งัดชลสิทธิ์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ <laughs> อ๋อ ป่าสัก เขื่อนป่าสักปราการชลใช่ไหม งั้นก็แม่งัดชลสิทธิ์ <laughs> ไม่รู้พูดผิดพูดถูกนะคะ อันก็ไม่ถนัดเรื่องเขื่อนเท่าไหร่นะ ก็น้ำมันก็จะไหลลงเขื่อนแม่งัดนะคะ อันมาอยู่บ้านได้ปีครึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ เราอยู่ด้วยกันมาปีครึ่งแล้วเนาะ อันกลับมาอยู่บ้านจริงๆ จังๆ ก็วันที่ 1 เมษายนนะคะ ปีที่แล้วนะคะ กลับมาอยู่บ้านได้ 16 วัน แม่ไม่สบายนะคะ ก็ดูแลแม่นะคะ จนถึงปัจจุบันมาปีนี้ป้อไม่สบายอีกนะคะ สองเด้งนะคะ 2 ปีรวดนะคะ การทำคลิปทำอะไรมันก็มีสะดุดบ้าง แต่เราก็ยังอยู่ด้วยกันมานะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะเจ้า อ้าว อู้ไทยแหมแล้วนะเจ้า <laughs> อันจะอู้ไทยถนัดกว่านะ เพราะอันอยู่กรุงเทพฯ เมินนะเจ้า ถ้านึกขึ้นได้ก็จะอู้เมืองนะเจ้า ปนๆ กั๋นไปนะ ไม่ว่ากั๋นนะเจ้า ละอ่อนบ่าเดี่ยวนี้ก็อู้ไทยพ่องเมืองพ่องนะเจ้า นะคะ อันอยู่มาบ้านมาได้ปีครึ่งอยู่ได้นะคะ ถ้าใครกลับมาบ้านก็ไม่ต้องรอให้เตรียมความพร้อมนะคะ อันกลับมาบ้านนี่ไม่พร้อมอะไรสักอย่างนะคะ เรียกตัวกลับบ้านก็คือกลับมาอยู่บ้านนะ แล้วก็ค่อยๆปรับตัวนะ มันพูดง่ายนะคะ ทางปฏิบัติ ปฏิบัติยากเหมือนกันเนาะ อันก็กรี๊ดๆเหมือนกันนะคะ กลับมาอยู่ใหม่ๆเนาะ ช่วง 3 เดือนแรกมันจะเหนื่อยมากในการปรับตัวนะคะ พอเข้าเดือนที่ 4 ที่ 5 เราก็จะเกิดความเคยชินนะคะ ความสะดวกสบายมันก็เหมือนเดิมนะ มันอยู่นิ่งๆของมันนั่นแหละ แต่ตัวเราต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม สภาพสังคมนะคะ ต่างจังหวัดเป็นมนุษย์สังคมนะคะ ก็คือทุกๆงานเราต้องไปช่วยเขานะคะ คือเขาจะอยู่กันเป็นสังคม จะต่างจากสังคมเมือง เราจะอยู่ห้องใครห้องมันนะคะ ถ้าเราอยู่คอนโดก็ปิดประตูปั้ง ฉันอยู่ในห้อง นี่คือเราอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ออกไปทำงาน แล้วก็เจอเพื่อนเจอฝูง อันนั้นก็คือสังคมในการทำงานเนาะ แต่ต่างจังหวัดนะคะ ชีวิตส่วนตัวเราแทบจะไม่มีนะคะ ต่างจังหวัดเป็นมนุษย์สังคม เป็นสังคมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลและแบ่งปันนะคะ อันนี้คือสังคมต่างจังหวัดนะคะ อันมาอยู่ใหม่ๆ แล้วก็อันอยู่สังคมเมืองจนชินเนาะ อันก็รู้สึกว่าเหนื่อยในการไปช่วยงานบ้านโน้นบ้านนี้บ้านนั้นอะไรเงี้ย ทำไมต้องช่วย อะไรใหม่ๆ อันก็จะมีปฏิกิริยา <laughs> ตอบโต้เหมือนกันนะ <laughs> แต่พออันมาอยู่ไปอยู่ไป อ๋อ พอบ้านเรามีงาน เขาก็มาช่วยเรา พอบ้านเขามีงานเราก็ไปช่วยเขาไง ไอ้ช่วงที่พ่อแม่ป่วย โอ้ย คนเต็มบ้านอันน่ะตลอดเลย บ้านอันนี้มันงานปอยเลยนะคะ อันนี้ก็มาเกี่ยวนะ อันนี้ก็เริ่มออกทางแล้ว กลับมาเข้านา <laughs> อัปเดตชีวิตไปด้วยเนาะ เราอยู่ด้วยกันมาปีครึ่งว่าอันกลับมาอยู่บ้านแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ปรับตัวได้นะ อันไม่เคยเกี่ยวข้าวเลยนะ 30 ปี ตอนนี้อันก็กลับมาเกี่ยวก็เป็นนะคะ ของที่มันอยู่ใต้ตาเราฝึกฝนกันได้นะคะ แล้วก็บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องทำงานหนักนะคะ วิธีทำมาหาเงินมีได้หลากหลายวิธีนะคะ ถ้าเราถนัดเป็นแม่ค้าก็เป็นแม่ค้านะคะ ปีหน้าอันจะเป็นแม่ค้านะคะ เป็นแม่ค้าอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ อันไม่ได้ไปนั่งขายไม่เอานะคะ ไม่ใช่งานถนัดของอันนะ ตามยุคตามสมัยนะคะ เราอยู่ในโลกออนไลน์แล้วก็โลกความเป็นจริงนะคะ ผสมผสานกันไปนะคะ อันนี้ค่ะก็คือชีวิตต่างจังหวัดนะคะ ง่ายๆ สบายๆนะคะ แต่ก็เหนื่อยนะคะ ชาวนาเนี่ยก็หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะคะ ก้มๆเงยๆนะ กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนะคะ ใครกินข้าวก็กินให้หมดนะคะ คือกินให้พออิ่มนะคะ ไม่อิ่มไปตักมาใหม่นะคะ อย่ากินเหลือแล้วก็ทิ้งนะ มันเสียดายนะคะ ชาวนากว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดนะ อันนี้พักเบรกนะจ๊ะ <laughs> พักครึ่ง พักครึ่งนะจ๊ะ กิ๋นข้าวน้ำข้าวตอย โอ้ กิ๋นนะ กิ๋นข้าวเถียงนานี่ลำนะ แซ่บนะจ๊ะ ม่วนนะเจ้า แต่ก่อนอันก็นั่งร้านอาหาร กิ๋นหรูอยู่สบายนะคะ มันก็มีความสุขคนละแบบนะเจ้า เฮามาอยู่เจาอี้มันก็ความสุขอีกคนละแบบ มันก็คือเครือญาติกั๋นน่ะ คือคนต่างจังหวัดมันก็ญาติกั๋นหมดอะค่ะ คือญาติกั๋นทั้งหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆ คือไม่ต้องต้นตระกูลใครต้นตระกูลมัน อันนี้คือพี่น้องกันหมดอะค่ะ คือคนนั้นก็น้อง คนนี้ก็พี่นะ ไม่จำเป็นต้องนามสกุลเดียวกันนะคะ คนต่างจังหวัดเป็นมนุษย์สังคมอยู่กันแบบเครือญาติพี่น้องนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ อันนี้ก็คนละครอบครัวทั้งนั้นนะคะ มาช่วยกันนะคะ งั้นน้องก็ที่นาติดกับเรา แล้วก็บ้านเราก็ติดกันนะคะ ส่วนสีชมพูนั่นก็พี่สะใภ้เราเองนะ <laughs> อันข้างหน้าเราก็น้าเราเองนะคะ เครือญาติกันนะ มันก็ญาติกันหมดละค่ะ อยู่ต่างจังหวัดเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้า เอาบรรยากาศก๋านทำนาปี๋นี้มาฝากนะเจ้า แล้วก็เล่าวิถีชีวิตและก๋านกลับมาอยู่บ้านพอสังเขปนะเจ้า วันหลังอันมีเวลาว่างอาจจะมาเม้าท์มอยต่อนะเจ้า โอเคเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า เดี๋ยวอันจะปิ๊กบ้านก่อนละนะเจ้า